สวดสินอนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอาอะไรอีกทีนี้ เอาอะไรอีกทีนี้ หืม หนูจะเอาอะไร บอกยายก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไป นี่แต่แผลต้าวเพชร ไปแฮง นั่น เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม ล้มอ่ะ ล้มเลย เจ็บไหมทีนี้ ขึ้นมา ค่อยๆไป <laughs> ล้ม เอาขึ้น เอาลุกขึ้นแล้วลูก เอาลุกขึ้นลูก เอ้ย ลุกขึ้น โอ้ย เก่ง เก่ง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮึด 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 พุ้นน่ะ เอ้ย ตั้งเลย ตั้งเลยลูก ตั้งก่อน ตั้งก่อน อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆไปลูก เออ ค่อยๆ โอ้ย เออ เอ้ย เห็นนะ เอ้า โอ้ โน โน ไม่ได้ มา มาให้ยาย มาให้ยายไม่ได้ อันนี้สีเนี่ย โอ้ย เขียนไปหมดเลยบ่ได้เด้ช่วงนี้ ต้องใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้จั่งค่อยสิเล่นได้ คันเป็นอันสีอันนั้นก็ไปกัดเบิด อันนี้ก็ไปขีดเฮียนขีดเบาะโซฟาเบิด ไม่ได้ ช่วงนี้กำลังซน ลองเล่นตามวัยก่อนนะคะ ที่แฟนคลับเอามาให้ก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่าน้องยังเล่นไม่ได้ คุณป้าคุณยายส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมาก พี่พลอยว่าทันได้ไปไสอยู่ ทันได้ออกจากหม่องอยู่ แต่ว่าน้องเพชรได้สองรอบแล้ว <laughs> โอ้ เป็นตาไปได้บ่คุณหญิง หืม ไปไสมาไสได้ไปนี่รถนี่ ถอยแล้วก็เดินหน้าอยู่นี่ ทันได้ไปไสอยู่นี่ เพิ่นผู้นี้ย้าน ย้านเจ็บ ย้านบาด ย้านหยัง ปี <laughs> ดูน้องพลอย น้องพลอยว่าอะไรนะ โอ๊ย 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 มีการกลัวด้วย โอ๊ย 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 เออ จังไหนจังขึ้นมา เออ เบิ่งจังไหนจังขึ้นมาขี่ตักยายอยู่นี่ เออ นั่ง นั่ง น้องบอกให้นั่ง นั่งไป พลอย บอกก่อน
พลอย
ฮะ โอ้ ผี เอาพูดใหม่สิ
มาปี
ผี พี่พลอยกลัวผี พี่พลอยกลัวไหมลูก พี่พลอยกลัวไหมคะ พี่พลอย
กลัว
น้องเพชรกลัวไหมลูก กลัวเฮ้ยทำยังไงกลัวกลัวทำยังไง ทำสิ ไอ้ชีวิตเขา ขอดาวให้ยายสิยายไม่ได้ดาวสักดวงเลย ขอดาวก่อน ขอดาวให้หน่อยจ้า ขอดาวจ้า ขอดาวสิลูก เนี่ยดูขอดาวยัง จ้าจ้าขอดาวขอดาวก่อน
ไปแล้ว
ขอดาวจ้า
บ้านดาว
ขอดาว
หมด
ไหน พี่ไหนน้องเพชรขอดาวพี่พลอยขอดาวแล้ว
ที่
หายไปไหนอ่ะ
ไง
ขอดาวยัง
เรา
ไหนขอดาวไหน พี่พลอยขอแล้วเหรอขอให้ยายแล้วเหรอคะ อะไร อ๋อพี่พลอยพลอย พลอย ทำยังไงทำยังไงทำยังไงหนูเต้นให้ดู ละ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 อุ้ยตั้ม โอ้ย โอ้ย ยายยังไม่อาบน้ำเลยค่ะยายยังทำความสะอาดบ้านยังไม่เสร็จ ดูดฝุ่นกับยายดีอยู่นะคะวันนี้ เดี๋ยวรอในดูดในห้องต่อให้เด็กนอนก่อนแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ อย่าไปเหยียบนะถ้าใครไม่ใส่รองเท้าไปไม่ได้นะคะ หนอนจะกัดขา หนอน ใช่หนอน นี่หนอนจะขึ้นขาตรงนี้นะ แผลอะไรนี่เต็มเลยลูก แผลอะไรเนี่ย อ๋อแผลไอ้นั่น แผลโต๊ะของเล่น ที่ขาวๆอ่ะ
ไม่
อะไรใหม่ ลำก่อนลำให้ดูก่อน ลำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังปึ่มปึ่ม <laughs> เต้น อะไรนะ รำ หนูจะรำหนูจะไปกับพ่อหนูรำยังไง รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังปึ่มปึ่มกระทบหาดทรายดัง รถไปเอารถไปเอารถเด้อเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก อายจะพาอายเลาะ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 โอ้ยจะมานานลองได้สนอยาย
มา
เลาะเลาะ
มามา
อ๋อไปพี่พลอยเรียกไปเอารถไปพี่พลอยเรียกไปเอารถไปเอารถนะ